พักที่นี่นะคะเลโวน่าเดี๋ยวไปดูห้องพักกันค่ะ จะเข้าห้องพักแล้วนะคะ พักเป็น family นะคะ เนี่ยมีสองชั้น พักกัน อันนี้ชั้นล่างนะคะมีสองเตียง เดี๋ยวดูข้างนอกก็เจอวิวนี่เลยค่ะสวยมาก เนี่ย
เปิดห้องมาก็จะเอกกันเลย
คนสวยก็อยู่นั่นค่ะห้องติดกัน
ข้างหลังก็มีที่นั่งกินกาแฟด้วย
เอ้าห้องติดกันเลยเหรอ
นี่ห้องน้ำป้อมอยู่นี่
ใช่
นี่ดูห้องเรา
ข้างหลังก็มีที่กินสวยดีเนาะ
สวย
ม่านก็สวยดีนะ
เออ
ม่านเนี้ย
ไม่ได้ดูดิ
มีสองห้องนอน
อ๋อ ของห้องน้องดาใหญ่กว่าของน้าป้อมเปล่าวะ
เป็นสองห้องนอนนะผม
นี่ห้องน้ำ มีห้องนอนข้างบนด้วยค่ะ
ได้เลยนะ
แล้วใครขึ้นไปนอน
ไดเวียนอย่างนี้นะคะเขาเรียกบันไดวน วนเวียนนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องข้างบนกัน
อ๋อ ห้องข้างบนเขาก็สวย
น่าจะวิวดีข้างบน
โอ้ห้องสวย
ตั้งใจ
บอกเขาตั้งใจเหมือนเอาภาชนะมาต่อกัน
จริงๆมันก็ไม่ใช่สนิมนะ มันเป็นไอ้นี่ค่ะมันเป็นสีที่เขาแต่งให้มันเหมือนสนิมแต่ไม่ได้เป็นสนิม
อ๋อเหรอมีการแต่งให้เป็นสนิมด้วย
นี่ สีน้ำตาล มันคือสีน้ำตาลแต่ไม่ใช่สนิม
เป็นวินเทจเขาบอก ข้างบนก็ห้องกว้างนะคะ เดี๋ยวดูวิวกัน วิวก็จะเห็นสระ
คุ้มอยู่นะ
ว้าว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 
ไปดูห้อง ห้องไหม
เออไปดูครับ
จะเดินลงไปข้างล่าง
โคมไฟนี่มันเปิดไม่ได้เหรอ
น่าจะได้นะมาลองฟัง
ส่องไปข้างล่าง เราจะเดินลงบันไดแล้วนะคะบันไดเวียน บันไดวน ประหยัดเนื้อที่การวางบันไดเลย เดินก็ไม่ยากลำบาก เป็นสามเหลี่ยมเองนะเนี่ย เวียนขึ้นข้างบน ห้องพักนะคะ
สวย
ว้าววิวมันต่างประเทศเลย ทำมันต่างประเทศเลย
เช็คแล้วใช่ไหม
เออใช่
แอบถ่าย ห้องนี้ก็โอเคนะคะ บรรยากาศข้างนอกสวย เวโรน่า ทับลาน อุทยานแห่งชาติทับลานนะคะ
สวยนะว่าเคยไปปาริโอไหม